สวัสดีครับพี่น้อง ครับสวัสดี เมื่อนี้พ้อกันอยู่ทางโรงพยาบาลศูนย์ ขอนแก่นพี่น้อง อ่ามื่อนี้แอดกะ มาหาหมอคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าแอดผิดนัดคุณหมอ อ่าคงจะเป็นคิวสุดท้าย อ่าโมงแลง เพราะว่า มื้อที่หมอนัดนี่บ่มีเงิน มาพี่น้อง แล้วก็ มันหนาวแล้วก็เจ้าของบ่แข็งแรง ก็เลยบ่มาตามที่ หมอนัด ก็เลย ได้มามื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ แอดกา ถือโอกาสลงเลขบ่มีสมุดพี่น้อง อ่าบ่มีกระดาษ ลงเลขของ อ่า เจ้หญิงพี่น้อง เจ้หญิงกทมนะครับหรือว่า อ่า อ่าหรือว่าอาจารย์หญิง สำหรับลาวพัฒนา ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มื้อนี้พี่น้อง โอ้ยนะครับขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะทุกคน นะครับที่มาพ้อกันอยู่โรงพยาบาลศูนย์ ครับมาถามแอดสามคนสี่คนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเอาขอบพระคุณอีแม่ <coughs> วิไล ทางบ้านหนองฮี่ หนองฮี่ใหญ่หนองฮี่น้อย <laughs> บ้านนี้ยังซื้อหนองฮี่พี่น้อง เอา เรามานั่งเล่นน้ำเราปล่อยตัวเลขให้น้ำ เลขเราก็ เรามักที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าพี่น้องมันตรงกับเลขรถชนกันอยู่หน้าบ้านป้า นะครับเว้าสู่พี่น้องฟังตรงกันพี่น้องเลข รถส้นกันย่ำใดเนี่ยออกย่ำนั่นได้พี่น้องนะครับ เอาบ่ได้ใส่ไม้พี่น้องก็สิเสียงสิบ่ดังปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นะเพราะว่าไม้บ่ได้ใส่ ตัวเลขของ เจ๊นาง เจ๊นางกทม เอาบ่แม่นพี่น้องเว้าผิดสำหรับเจ๊หญิง นะอาจารย์หญิงกทมพี่น้อง เจ๊หญิงกทมพี่น้องเว้าผิด เคยลงคลิปต่ออาจารย์นางอะไรก็เลยลงไปครับเจ๊นางพี่น้องขอโทษขออภัย สำหรับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ มักก็ค่อยซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักก็บ่ต้องซื้อเดี๋ยวแอดจะลงตัวเลขให้ เอาเป็นว่าแปะลงท้ายคลิป ใต้ต้นใต้คลิปเด้อพี่น้อง เอาใต้คลิปนะครับ อย่าบ่ได้เขียนใส่ตัวใหญ่ๆให้ วางลงตรงใต้คลิปให้พี่น้องนะครับ รอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่ง มื้อนี้มื้อโศกมื้อหมานพี่น้องมื้อเลขออกเลยพี่น้องเด้อ ครับวันนี้วันหวยออกออกออกของ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาออกวันนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาของอ่าเจ๊ อ่าเจ๊หญิงพี่น้องเจ๊หญิงเพิ่น ให้รุดนะ รุดก็รุดว่าหลายแต้มพี่น้องนะ เอาวันนี้หวังว่าคงจะเข้าไปแห้งพี่น้อง แอดก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง เดินทางมาหาหมอตั้งแต่เมื่อวานนี่มื้อนี้ก็ คงจะเสร็จช่วงประมาณหกโมงเย็น นะครับสำหรับยา หกโมงเย็นแล้วก็จะอวยเดินทาง ติดตามน้องมะลินางฟ้าน้อยให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับสำหรับนางฟ้าน้อยพี่น้องรอ เบิ่งรอชม น้ำกันพี่น้องพี่น้องก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ไปติดตามนางฟ้าน้อยให้หน่อย นะติดตามอยู่พี่น้อง ขณะนี้มีเวลาก็คือหมอพักเที่ยง นะครับคุณหมอพักนะหมอพักก็เลย มีโอกาสได้เฮ็ดคลิป นะให้พี่น้องได้ชมน้ำกัน อ่ะ เพราะว่าคุณหมอพักเที่ยงพี่น้อง คุณแม่วิไลพี่น้อง บ้านหนองฮี เราก็ใจดีพี่น้องเราเอาเงินให้ห้าสิบบาทไปซื้อกับข้าวกินเราแอดก็บ่เอานะครับยกมือไหว้สาธุนะครับขอ อ่าให้คุณแม่ร่างกายแข็งแรงเด้อนะคุณแม่วิไล เราไปเยี่ยมหลานเรา <coughs> หลานเราอยู่โรงพยาบาลศูนย์ อ่าเกิดอุบัติเหตุพี่น้องรถชนกันหลานสาว นะครับ อยู่สั้นอุบัติเหตุ คุณแม่ วิไลบ้านหนองฮี เอา ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็คุณแม่ คุณแม่มี่ อ่านะครับกับ แม่สี นะครับพ่อเมื่อเช้านี้อยู่ตลาด อ่าอยู่ที่ตลาดบางลำพู เช้าเพิ่นถามว่า Tavii คนเดิมบ่แมนนะ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องถามเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆแอดก็บ่ฮู้จักผู้ใดหรอกเพราะว่าแอดออกอากาศไปเพราะเพิ่นจำเสียงแอดได้เนาะ อ่ะสำหรับตัวเลขแอดจะวางใต้คลิป ลงใต้คลิปให้พี่น้องเพราะว่าบ่มีกระดาษเขียนได้พี่น้องเด้อตัวเลขจะประมาณหกตัว วางใต้คลิปให้สำหรับเลขของเจ๊หญิงทางกทมสำหรับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับชื่นชอบก็ขอให้จัด ถ้าพี่น้องขัดก็ขอให้ผ่านพี่น้องนี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมพญาทวี คนป่วย แต่ว่าคนพิการ เดินทางมาหาหมอโรงพยาบาลศูนย์เมื่อนี้ มาแต่เมื่อวานเนี่ยพี่น้อง นะครับการเดินทางก็ลำบากนะครับเพราะว่าเราบ่มีรถใหญ่คือเพิ่น เอามีรถมอไซค์นะครับ บางทีเวลากลางวัน แดดร้อนๆนะครับเพราะว่ามือเฮานี่ ถ้าถือความเย็น นะครับถือน้ำแน่ มันจะปวดพี่น้องเลียดบ่แลน มาคำ สามทุ่มอยู่ขอนแก่นพี่น้อง นอนขอนแก่นคืนหนึ่งตอนเช้าเช้าเขามาโรงพยาบาล ครับคืนนี้ก็จะนอนอยู่ขอนแก่นแล้วก็พรุ่งนี้จะติดตาม ตัวเลขทางน้องมะลินะครับนางฟ้าน้อยผู้มาเกิดแล้วก็อาจารย์กุย หลายๆสำนักพี่น้อง ไปแวะไปหาพ่อสารคามนำ นะครับโดนแล้วพี่น้องบ่ได้เข้าไปหาเพิ่น จะแวะไปหาพ่อสารคามญาติฉิน นะครับทางสารคามพร้อมนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง นี่คือบรรยากาศนะครับอยู่ทางขอนแก่นโรงพยาบาลพี่น้องนะครับพี่น้องฟัง พอดีกับหมอบรรทักเที่ยง มีโอกาสเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เว้าวันนี้ยังบ่ทันครบแปดนาทีอยู่พี่น้อง เขาก็เว้าให้มันครบแปดนาที ไปทางในบ่ได้พี่น้องคนหลายหลายอันนี้อยู่ ตรงหน้า อยู่ตรงหน้าห้องน้ำพี่น้องเพราะว่าบ่มีคน เราก็เลยถือโอกาสเว้าได้น้อยนะครับ เอาสู่พี่น้องฟังนะครับ ฝากกดติดตามไว้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำสำหรับตัวเลขอยู่ที่ใต้คลิป ไม่มีกระดาษเขียนให้นะครับสำหรับเลขของเจ๊หญิงสังกทม นะครับโศกมานสุขสุขคนพี่น้องผมพระเยซู Tweet คนเดิมขอบคุณเจ๊หญิงสังกทมหลายๆสำหรับลาวพัฒนาในวันนี้นะครับร่วมกับพี่น้อง เอฟ ซี สุขสุขคนขอให้เจริญ ขอให้เจริญเจริญกันได้พี่น้องเด้อ อยู่ดีไม่แห้งอยู่เรียนไม่แห้งพี่น้อง ครับ